สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขออภัยพี่ๆที่วันนี้มา delay มากๆ delay มาถึงช่วงเย็นเลย เพราะว่าเพิ่งไปรับของชุบล้างมานะครับ ที่กำลังนำมาลงเลยช้านิดนึงต้องขออภัยพี่ๆด้วยครับ อย่างไรก็ตามวันนี้เราก็มีของสวยๆงานดีๆ งานที่ไม่ช้ำเป็นงานที่ไม่เหมือนใครเนี่ยหลายชิ้นเลยมาฝากพี่ๆเช่นเดิมครับ ถ้าพี่ๆชอบแล้วก็สนใจงานร้านเพชรทองบุญพิทักษ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ พร้อมแล้วใช่ไหม ถ้าพร้อมแล้วตามต้นมาเลยครับ เดี๋ยวต้นจะพาพี่ๆไปชมของสวยๆกัน ชิ้นแรกเรามาเริ่มกันที่กำไลทองฉลุลายสามสีเรือนดอกพิกุลงานเก่าครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่สิบสองจุดห้าหก กรัมนะครับ ประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกแบบรองซับ หน้ากว้างของกำไลอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตร ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดห้า เซนติเมตร ราคาขาย เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ชิ้นงานสวยแล้วก็มาในสภาพสมบูรณ์งานเดิมๆเลยครับ เป็นงานเก่านะฮะที่น่าเก็บสะสมแล้วก็น่ามีไว้เป็นมรดกนะครับ ประจำบ้านเลยสำหรับกำไลทองชิ้นนี้ ความละเอียดละออของชิ้นงานเนี่ยก็คือเขาจะนำทองคำนะฮะมาขึ้นรูปกำไลแล้วก็ฉลุลายเป็นดอกพิกุลรอบวงเลย ส่วนตัวดอกพิกุลเนี่ยเขาก็จะมีเกสรเป็นมรกตนะฮะ แล้วก็ประดับกลีบดอกไม้ด้วยเพชรซีกและก็ทับทิม ตัวล็อกอย่างที่พี่ๆเห็นนะครับว่าตัวล็อกเนี่ยเขาจะ ทำเป็นเดือยหมุนนะฮะ แล้วก็หัวของเดือยเนี่ยเขาจะทำเป็นเม็ดมะยม เม็ดมะยมเนี่ยมีความหมายนะฮะ คนไทยเชื่อว่าหมายถึงให้คนนิยมชมชอบ มีคุณทางด้านด้านเมตตามากเลยนะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยตัวเรือนทองมาในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้เลย ไม่บุบบี้ แล้วก็งานค่อนข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มาพร้อมตัวเรือนทองคำสีสุกลูกบวบ งานดีงานเก่าแล้วก็น่าสะสม นานๆได้มาทีนะครับสำหรับกำไลสามสีที่มีลวดลายละเอียดละออแล้วก็น่ามีไว้ใช้แบบนี้ที่สำคัญมาในสภาพที่สมบูรณ์ส่งต่อให้พี่ในราคาสุดคุ้ม เห็นความละเอียดละออของชิ้นงานไหมครับ จะมีดอกพิกุลเนี่ยโดยรอบของกำไลเลย ดูการฉลุลายนะฮะ แล้วก็ตัวทับทิมมรกตเพชรซีกเนี่ยจับเรียงไล่เฉดสีกันได้แบบน่ามองแล้วก็มีเสน่ห์มากๆ ถ้ามองแบบ มองแบบนี้นะคะ มองด้านบนเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าเขาจะนำมรกตเนี่ยมาเรียงเป็นแกนตรงกลางนะฮะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาถึงจะค่อยประดับด้วยเพชรซีกกับทับทิม สวยแล้วก็น่ามองที่สุดเลย กำไลวงนี้ใส่ติดข้อมือได้ หรือว่าใส่กับชุดออกงานสำคัญสำคัญก็ได้ ใส่แล้วไม่เหมือนใครแน่นอนครับ มาต่อกันที่ชิ้นที่สองกับต่างหูดอกไม้เพชรเรือนยอดบุษราคัมกันบ้างครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่จุดเก้าศูนย์ กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยบุษราคัมบางกระจะ สอง เม็ด รวม สี่จุดสองห้า กะรัต พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชร ห้าสิบ เม็ด รวมประมาณ หกสิบ ตังค์ หน้ากว้าง หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร ราคาขาย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ดีงามมากๆเลยสำหรับต่างหูบุษราคัมนะฮะ คู่นี้น่าซื้อฮะ เพราะว่าตัวบุษราคัมเนี่ยได้เม็ดใหญ่ สอง เม็ดรวม สี่จุดสองห้า กะรัตเนี่ยตกเม็ดละประมาณ สอง กะรัตกว่าเลยนะครับ ตัวบุษราคัมจะเป็นสีเหลืองแกมส้มเข้ม เล่นไฟมีออร่าเปล่งประกายแบบนี้ ดูเสน่ห์ของเขาแล้วก็ความน่ามองของบุษราคัมสิครับ อยู่บนตัวเรือนดอกไม้เพชร เพชรที่ประดับเป็นกลีบดอกไม้ก็ขาวแล้วก็เล่นไฟดี ขับตัดกับสีของบุษราคัมได้อย่างลงตัวครับ ต่างหูแบบนี้จะเป็นต่างหูไว้ใส่ติดหูให้เฉิดฉายได้ในชีวิตประจำวัน ขนาดกำลังดี หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร เป็นขนาดที่ กำลังใส่ได้บ่อยๆนะฮะ ไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่เล็กน้อยจนเกินไป เรียกได้ว่าซื้อแล้วคุ้มแน่นอน ซื้อแล้วใช้บ่อยๆ ใช้ได้ในทุกๆโอกาส ทั้งการทำงานนะฮะ การใส่ในชีวิตประจำวัน หรือการใส่ออกงานก็ดูดีครับ สำหรับต่างหูบุษราคัมคู่นี้ ดูดีเพราะตัวเรือนที่สวยหวาน เป็นเรือนดอกไม้ และก็ดูดีน่ามอง เพราะตัวบุษราคัมเม็ดใหญ่ๆบนเรือนยอด ถ้าพี่ๆกำลังมองหาซื้อต่างหูบุษราคัม เน้นที่ตัวบุตรเม็ดใหญ่ๆหน่อย คู่นี้บอกเลยว่าน่าซื้อ และราคาดีงามบุษราคัมสีสวยกดจองมาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานแหวนเพชรเหลี่ยม Princess ประดับขอบเพชรกลมกันบ้างครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาวน้ำหนักรวม เจ็ดจุดศูนย์สี่ กรัม ประดับเพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด กะรัต แบ่งเป็นเพชรตรงกลางเนี่ยจะเป็นเพชรเหลี่ยม Princess Cut เก้า เม็ด รวมประมาณ หกสิบ ตังค์ ตกเม็ดละ หก ตังค์กว่านะฮะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรกลมโดยรอบเนี่ยอีก สามสิบสอง เม็ด รวม สี่สิบแปด ตังค์ หน้ากว้างของแหวนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบห้า ราคาขายสุดคุ้ม เพียง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท กดจองกด ซี เอฟ มาก่อนได้เลยนะครับ วงนี้ต้นบอกเลยว่างานดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาถูกมากๆ แค่ตัวเพชรตรงกลางเนี่ยซึ่งเป็นเพชรเหลี่ยม Princess เนี่ยก็คุ้มแล้วนะฮะ เพราะว่าเพชรแบบนี้ถ้าทำใหม่เนี่ยราคาสูงแล้วก็ต้องใช้ช่างที่มีฝีมือในการฝังนะครับ เพชรที่ประดับทั้งเพชรเหลี่ยมแล้วก็เพชรกลมขาวเล่นไฟข้างในก็สะอาดใช้ได้ครับ อยู่บนตัวเรือนแบบจิวเวลรี่ที่มีดีไซน์สวยเก๋ดูที่ขอบของฐานแหวนสิครับ ฉลุลายได้อย่างสวยงามรวมถึงตัวก้านก็แน่นหนาแข็งแรงไม่บาง งานดีมีคุณภาพใส่เต็มหน้านิ้วถูกสุดๆไปเลยครับ มาต่อกันที่งานต่างหูไพลินซีลอนเรือนเพชรฉลุลายกันบ้างนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่จุดหนึ่งหนึ่ง กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยไพลินซีลอนเผาเก่าพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชร ยี่สิบ เม็ด รวมประมาณ สามสิบสี่ ตังค์ หน้ากว้างต่างหู หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่ง คูณ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรนะครับ ราคาขาย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท งานน่ารักเป็นต่างหูไพลินนะฮะ ประดับเพชรคู่เล็กๆ ไว้ใส่ติดหูใส่ได้บ่อยๆในชีวิตประจำวันครับ ตัวจุดเด่นของชิ้นงานเนี่ยเขาจะเด่นด้วยสีของไพลินซีลอน จะเป็นไพลินซีลอนสีน้ำเงินแล้วก็มีประกายในตัวเอง สีน้ำเงินเข้มเฉดนี้เลยนะครับ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าจะมีออร่าอยู่ด้านใน ส่วนตัวเรือนของเขาเนี่ยก็จะแบบเรียบๆหรูๆครับ ก็คือทำเป็นตัวเรือนเพชรฉลุลายโดยรอบนะฮะ เหมาะกับการไว้ใส่ติดหูเพื่อไม่ให้หูดูโล่ง ถ้าพี่ๆรักงานไพลินแล้วเราก็เราก็กำลังมองหาซื้อต่างหูไว้ใส่ติดหูใส่ทำงานนะฮะ ที่ว่าใช้งานกันได้บ่อยๆในราคาไม่สูงจนเกินไปเนี่ยบอกเลยว่าคู่นี้น่าซื้อที่สุดเลยครับ มาต่อกันที่งานเข็มกลัดปลาเทวดาเพชรเรือนยอดมุกเซาซีกันบ้างครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบเอ็ดจุดสี่สอง กรัม ประดับมุกเซาซีสีทองเม็ดใหญ่นะครับ เม็ดยอดเนี่ยประมาณ สิบสี่ มิล พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน นอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรนะฮะทั้งหมด หกสิบ เม็ด รวมประมาณ เจ็ดสิบห้า ตังค์ หน้ากว้างของตัวเข็มกลัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดหนึ่ง คูณ สามจุดหก เซนติเมตร ราคาขาย สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ตัดกับชุดแล้วดูดีนะฮะ ไม่เหมือนใครแน่นอน เป็นงานที่มีดีไซน์ งานแบบนี้มีคุณค่าแล้วก็น่าเก็บสะสม น่ามีไว้ใช้ ใส่ออกงานเมื่อไหร่ก็ปังเมื่อนั้นครับ สำหรับเข็มกลัดปลาเทวดาเพชรชิ้นนี้นะฮะ ตัวเรือนของเขาเนี่ยดุจดั่งงานศิลปะเลย ก็เขาจะนำมุกเซาซีเม็ดใหญ่นะฮะ สีทองมันวาว ตำหนิบนผิวมุกเนี่ยน้อยมากๆเลย มาจับแล้วก็ขึ้นตัวเรือนนะครับ แล้วก็ออกแบบเป็นรูปปลาเทวดา สวยงามลงตัว ตัวเรือนเนี่ยมาในสภาพที่สวยสมบูรณ์ เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟข้างในก็สะอาดใช้ได้นะครับ ส่วนตัวเรือนเนี่ย บอกเลยว่าสวยงามแล้วก็น่ารักจริงๆ เห็นไหมครับ เหมือนปลาเลย เหมือนปลาเทวดาจริงๆเลยฮะ แล้วก็ตัวชิ้นงานบนตัวเรือนของปลาเนี่ยเขาก็จะทำเป็นฉลุลายมีลวดลายนะครับ เรียกได้ว่าตั้งใจทำตั้งใจ ผลิตชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อ ใส่แล้วไม่เหมือนใครงานดีๆแบบนี้น่ามีไว้สะสมนะครับ กด ซี เอฟ มาได้เลยครับ มาต่อกันที่แหวนทับทิมโมซัมบิกประดับเรือนเพชรนะฮะ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบสี่จุดสามห้า กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมโมซัมบิกเม็ดใหญ่ ยี่สิบสองจุดเจ็ดหก กะรัต บอกเลยว่าเม็ดใหญ่จริงๆนะฮะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรทั้งหมด สามสิบแปด เม็ด รวม สองจุดหนึ่งเก้า กะรัต หน้ากว้างของแหวนอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตร ขนาดแหวน หกสิบ ราคาขาย เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานดีใส่ติดนิ้วได้เลย วงนี้บอกเลยว่าทับทิมโมซัมบิกเม็ดยอดเนี่ยเหมือนลูกมะเขือเทศเลยนะครับ สีสวยจริงๆ แล้วก็มี อ่า เขาเรียกว่ามี พรายแสงนะครับ เวลาโดนแสงเนี่ยก็จะมีเหลือบแบบนี้เลย ดูสีของทับทิม สวยงาม ทับทิมโมซัมบิก เนื้อแบบนี้นะครับ น่าสะสมแล้วก็ มีราคานะฮะ ส่วนตัวเพชรที่ประดับขาวเล่นไฟข้างในสะอาดใช้ได้เช่นเดียวกันอยู่บนตัวเรือน เขาจะทำตัวเรือนเนี่ยแบบเท่ๆฮะ เป็นลายเหมือนเลสนาฬิกาที่ด้านข้างนะฮะ แล้วก็เพชรที่ประดับ ก็สวยแล้วก็เล่นไฟดีขับกับตัวทับทิมได้อย่างลงตัว แหวนใส่เต็มนิ้วครับ พี่ๆผู้ชายนะฮะที่กำลังมองหาซื้อแหวน สักวงหนึ่งไว้ใส่ติดนิ้ว หรือไว้เผื่อใช้ใส่ออกงานเนี่ย ที่ว่าเวลาใส่แล้วทำให้ดูภูมิฐานใส่แบบเต็มๆนิ้วเนี่ยบอกเลยว่าแหวนวงนี้น่าซื้อที่สุดเลยครับ ดูสีของทับทิมอีกที ทับทิมโมซัมบิกเม็ดใหญ่มีเหลือบสวย แล้วก็อยู่บนตัวเรือนแบบแน่นหนาสภาพดี งานแบบนี้ใส่ยังไงก็เกิดใส่ยังไงก็ปังครับ งานเรียบหรูดูดีแล้วก็ใส่แล้วก็เท่มากๆเลย ชิ้นงานโดดเด่น สวยงามลงตัวมาในสภาพที่ดี พร้อมใส่เลยครับ กด ซี เอฟ มาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานสายสร้อยคอประดับเพชรเรือนฉลุลายงานเก่ากันบ้างครับ ตัวเรือนซึ่งเป็นตัวจี้เนี่ยจะเป็นตัวเรือนปาหะนะฮะ แล้วก็ตัวสายสร้อยจะเป็นทองคำขาว เก้าเค น้ำหนักรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่งหก กรัม เพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ กะรัต แบ่งเป็นเพชรยอดเนี่ยเหลี่ยมเกสรเม็ดใหญ่นะครับ หนึ่งเม็ดประมาณ สามสิบ ตังค์ นอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรเกสรนะครับ อีก สิบห้า เม็ด รวม ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็มีเพชรกุหลาบนะคะ ประดับย่อยอีก เจ็ดสิบแปด เม็ด รวมประมาณ เจ็ดสิบ ตังค์ ความยาวของสายสร้อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดเก้า นิ้ว ราคาขาย สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท คุ้มและคุ้มและก็น่าซื้อนะครับ สำหรับสร้อยคอเพชรเส้นนี้ถ้าพี่ๆรักงานเอ่อเก่านะครับ แล้วก็สะสมพวกงานใส่สร้อยนะครับ ทั้งสร้อยข้อมือเพชร หรือว่าสายสร้อยคอเพชร ที่เป็นงานเก่าเนี่ยชิ้นนี้บอกเลยว่าน่าซื้อแล้วก็ห้ามพลาดครับ ตัวชิ้นงานโดดเด่นด้วยความละเอียดละออ แล้วก็ความพริ้วไหวสวยงามมากๆเลยของตัวเรือน อย่างที่พี่เห็นนะครับ เขาจะทำเป็นตัวเรือนฉลุลายโดยรอบเน้นความละเอียดแล้วก็ความ น่ามองของชิ้นงานประดับด้วยเพชรนะคะ เหลี่ยมเกสรกับเพชรกุหลาบเนี่ยเล่นไฟทั้งคู่เลย ตัวเพชรเกสรเม็ดใหญ่ก็ขาวแล้วก็เล่นไฟดีนะครับ ข้างในสะอาดใช้ได้ ส่วนเพชรกุหลาบก็เล่นไฟไม่บอดเช่นเดียวกัน มาในสภาพที่สมบูรณ์ ชิ้นงานนอกจากการฉลุลายที่สวยงามแล้วก็พริ้วไหวแบบนี้แล้วนะครับยังมีความหวานโดยการทำเป็นตุ้งติ้งนะฮะ โดยรอบเลยสวยงามจริงๆ ราคาถูกกด ซี เอฟ มาเลยครับ เรามาต่อเนื่องกันที่งานแหวนเพชรแถวเรือนทองนะฮะ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดศูนย์หนึ่ง กรัมประดับเม็ดยอดด้วยเพชรนะฮะ จำนวน ห้า เม็ด รวมประมาณ เจ็ดสิบห้า ตังค์หรือตกเม็ดละประมาณ สิบห้า ตังค์ หน้ากว้างของแหวนอยู่ที่ ศูนย์จุดหก คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสองจุดห้า ราคาขาย สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท คุ้มมากๆ ถูกมากๆเลย พี่ๆได้เพชรเม็ดใหญ่นะครับ เม็ดละประมาณ สิบห้า ตังค์ ตัวเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟนะครับ ข้างในเนี่ยก็ตำหนิน้อยนะครับ โดยรวมสวยแล้วก็ เข้ากันกับตัวเรือน งานทองของเขาเนี่ยจะดีไซน์ออกมาแบบเรียบหรู ตัวเพชรจะใช้การฝังสอดนะครับ ซึ่งจะทำให้ เวลาเราใส่เนี่ยไม่เกี่ยวเสื้อผ้า ดังนั้นนะครับ เวลาเรา รีบร้อนหรือว่าต้องรีบทำอะไร หรือว่าล้วงหรือว่าหยิบ กระเป๋าสตางค์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ส่วนตัวชิ้นงานมาในแบบเรียบๆหรูๆใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงครับ ถ้าพี่ๆเนี่ยกำลังมองหาซื้อแหวนเพชรแถวนะครับ สักวงหนึ่งที่เน้นงานที่ แน่นหนาแล้วก็ดีไซน์เนี่ยไม่หวือหวาแต่ก็เรียบร้อยแล้วก็ดูดี โดยเฉพาะนะครับได้เพชรเม็ดใหญ่ๆในราคาเบาๆแบบนี้ ต้องรีบกดจองกด ซี เอฟ มานะครับ ดูความสมบูรณ์ของชิ้นงาน ตัวแหวนไม่บุบบี้เลย แล้วก็งานฝังสอดข้างบนเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อย งานดีจริงๆ ดูประกายของเพชรประกอบไปด้วยนะครับ เห็นประกายอันวิบวับแล้วก็เหลี่ยมของเพชรไหมครับ เล่นไฟดี ชิ้นงานสวยสมบูรณ์ อย่างที่ต้นบอกนะครับว่าแหวนเพชรแถวเนี่ยเป็นแหวนแบบร่วมสมัย แหวนแบบนิรันดร์กาลคือใส่ได้ตลอดเวลา ใส่ยังไงก็ไม่เอาครับสำหรับแหวนเพชรแถว ถ้าพี่ๆชอบงานจิวเวลรี่นะครับ แล้วก็กำลังมองหาซื้อแหวนเพชรแถวให้ตัวเอง หรือซื้อฝากคนที่พี่ๆรัก กด ซี เอฟ กดจองมาได้เลยนะครับ ข้อมือทวาราวดีหลากสีเกาะทอง ทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ยี่สิบหกจุดศูนย์ห้า กรัมประดับด้วยลูกปัดหินสีทวาราวดีเม็ดใหญ่นะครับ หลากชนิดหลากสีขนาดโดยเฉลี่ยนะอยู่ที่ เก้าถึงสิบสี่ มิล ความยาวของสร้อยข้อมือเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตร สามารถที่จะปรับแล้วก็เกี่ยวเป็นตุ้งติ้งได้ สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร ราคาขาย สองหมื่ สามพันห้าร้อย บาท ต้องรีบกดจองกด ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะครับว่าข้อมือทวาชิ้นนี้น่าซื้อแล้วก็น่ามีไว้ใช้ใส่ติดข้อมือจริงๆครับ ที่ต้นแสดงให้พี่ๆเห็นเนี่ยก็จะ เป็นรูปทรงที่คล้องเป็นตุ้งติ้งนะครับ โดยตุ้งติ้งล่างสุดเนี่ยเขาจะเป็นเม็ดลูกปัดทวาที่เรียกว่าเม็ดดอกรัก สวยงามแล้วก็หายาก พี่ๆบางท่านนะครับที่สะสมก็จะทราบดีว่าเม็ดดอกรักเนี่ยมีความ น่ารักนะครับ แล้วก็มีความ น่ามองรวมถึงน่าสะสมไปในตัวเองเลย แล้วก็ตัวสายสร้อยมาในสภาพที่สมบูรณ์ ตัวฝาที่ครอบตัวลูกปัดเนี่ยก็แน่นหนาแล้วก็ไม่แตกร่อนเช่นเดียวกัน ลูกปัดเก่าก็จะมีริ้วรอยแล้วก็ตำหนิแตกบิ่นร้าวตามธรรมดาของงานเก่านะครับ กด ซี เอฟ กดจองมาได้เลย มาต่อกันที่งานน่ารักน่ารักซึ่งเป็นงานชิ้นสุดท้ายประจำวันนี้นะคะ กับงานจี้พลอยหลากสีเรือนดอกไม้ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สองจุดหกสี่ กรัม ประดับด้วยพลอยแท้หลากสีแล้วก็เพชร สอง เม็ด รวมประมาณ เจ็ด ตังค์ หน้ากว้างของตัวจี้นะฮะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร ราคาขาย ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทงานน่ารักจริงๆครับ เหมาะที่จะใส่กับ สร้อยคออิตาลีนะครับ เส้นเล็กๆเนี่ยดูดีมากๆ เป็นงานที่น่าใช้ครับ แล้วก็ตัวชิ้นงานเนี่ยมาในสภาพที่สมบูรณ์ ชิ้นงานเขาจะทำเป็นดอกไม้ แล้วก็กลีบดอกไม้จะประดับด้วยพลอยแท้หลากสี สีพลอยหวานฉ่ำสวยน่ามอง แล้วก็เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี งานดีจริงๆ ราคาเบาหวิวแบบนี้รีบกดจองกด ซี เอฟ มานะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยนะครับ ต้นขอย้ำอีกทีว่าที่ร้านเนี่ยจะขายนะฮะสินค้าที่เป็นงานมือสอง งานเก่า งานโบราณแท้ๆ จะมีอย่างละชิ้นเท่านั้นถ้าขายแล้วก็คือหมดแล้วหมดเลยครับ ดังนั้นขอย้ำอีกทีว่าถ้าพี่ๆรักแล้วก็ หลงเสน่ห์ชิ้นไหนแล้วแล้วก็อย่าลืมที่จะ กด ซี เอฟ มาโดยการเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาก็ได้นะครับ หรือจะโทรเข้ามาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด ห้า สอง สอง หก ห้า ก็ได้ครับ วันพรุ่งนี้พบกับการอัปเดตของสวยๆ เวลาดีๆแบบนี้เช่นเดิมแล้วพบกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย